หากย้อนกลับไปเมื่อ 44 ปีที่ผ่านมา ที่อำเภอจอมบึงแห่งนี้ มีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้พสกนิกรต่างปลื้มปิติไม่น้อย เมื่อรัฐบาลได้มีนโยบายจัดสร้างโรงพยาบาลขึ้น โดยเป็นเงินที่ประชาชนต่างพร้อมใจกันบริจาคแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร โดยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง เป็นหนึ่งในจำนวน 21 โรงพยาบาล เหตุการณ์สำคัญของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง เมื่อวันที่ 19 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2519 มีการเสนอกระทรวงสาธารณสุข เพื่อพิจารณาอนุมัติสร้างโรงพยาบาลประจำอำเภอขนาด 30 เตียง เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2519 ถึงวันที่ 16 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2520 ได้มีการพิจารณาหาที่ดินที่เหมาะสม เพื่อให้เป็นสถานที่ปลูกสร้างโรงพยาบาล เป็นที่สาธารณประโยชน์ อยู่ริมถนนจอมบึง ห่างจากตลาดจอมบึงประมาณ 4 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์